ช่วงนี้เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ เดาอากาศไม่ถูกเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่บ้านแอนเริ่มมีลมเย็นๆนิดนึงค่ะ ก็เลยขอจัดเมนูต้อนรับลมเย็นๆหน่อยค่ะ เห็นวัตถุดิบแล้วเพื่อนๆก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่าแอนจะทำเมนูอะไร วันนี้จะมาทำสุกี้ค่ะ แต่แอนขอเรียกว่าชาบูแล้วกันนะคะ แอนก็จะหมักหมูนุ่มแบบง่ายๆเลยค่ะ ใส่ผงฟูแป้งมันซอสน้ำมันหอยพริกไทยป่นนะคะ แค่นี้ก็จะได้หมูหมักแบบนุ่มๆเลยค่ะ เอาไปหมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ ในตู้เย็นก็จะได้หมูหมักแบบนุ่มกำลังดีเลยค่ะ ผักวันนี้แอนก็มีไม่กี่อย่างนะคะ มีกะหล่ำปลีเห็ดเข็มทอง ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานผักกันเลยค่ะ กะหล่ำปีก็ต้องหั่นเป็นฝอยๆแบบนี้นะคะ ไปทำชาบูคืออร่อยแบบสุดๆค่ะ วัตถุดิบก็พร้อมแล้วนะคะ ชาบูสุกี้แบบนี้นะคะ ขาดไม่ได้คือพริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปค่ะ จะเพิ่มความแซ่บมากๆเลยค่ะ ตั้งหม้อแล้วเราก็ใส่คนอร์ตามด้วยผักลงไปเลยค่ะ วันนี้อดข้าวเที่ยงเพื่อเมนูนี้เลยค่ะ จะได้แบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ ใส่เบคอนสไลด์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องตีไข่ลงไปแบบนี้ค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ ไม่รอช้าเลยค่ะ ตักทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้ามาใส่ถ้วยเราเลยค่ะ เวลาเราตีไข่ลงไปบนกะหล่ำปีแบบนี้นะคะ ไข่เขาก็จะเกาะแบบนี้นะคะ คือแบบอร่อยสุดๆค่ะนี่จิ้มหมูลงไปเลย ตามด้วยผักแล้วก็3ชั้นสไลด์นะคะ